เดี๋ยวเราจะแกล้งน้องกับพื้นนะคะทุกคนเพื่อเรียกร้องความสนใจ อย่าเราจะนอนกับพื้น
เร็วๆลุกดิ
ไม่เอาจะนอนกับพื้นพี่ไม่สนใจเฮ้ยพี่ไปทำไมโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
โอ้ยขี้
โอ๊ยอย่าดิ เร็วๆให้เรามาง้อหนูก่อน
เร็วๆเร็วๆเป้
เร็วๆดิ
คันคัน
บอกให้มาง้อ
คันคัน
เร็วๆ
คัน
บอกให้มาง้อเอาขอโทษ
คันเลยเนี่ย เร็วๆเฮ้ยมันตี
เร็วๆมาง้อมาขอโทษหนูจะนอนกับพื้น หนูจะนอนตรงนี้
โอ้โหเลอะเทอะเลยมันดึกแล้ว
เร็วๆหนูแค่ให้พี่มาง้อขอโทษหนูแค่เนี้ย
มันดึกแล้วเป้จะตี 3แล้วปัญญาอ่อน
เร็วๆดิ
ไปเร็วๆขอโทษเรื่อง
เร็วๆขอโทษ ก็ไม่รู้
ปัญญาอ่อน
เร็วๆไม่ขึ้นนอน
ขี้ตูด
ไม่อ่ะดิ
เร็วๆเร็วๆลุก
จะขอโทษไหม จะขอโทษไหม
ขอโทษไป
อ่ะแค่นั้นแหละ
มึงมีมันปัญญาอ่อนวะ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ผิดอะไรเลย
<laughs> แค่นี้แหละก็คือมานอนบนเตียงแล้วโอ้แค่นี้
ตัดตีนด้วย